คึกคักกันนะครับเมื่อวานนี้มีการเปิดรับสมัคร ผู้สมัครนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่ ทั่วประเทศนะครับ แล้วก็ รวมทั้งสมาชิกด้วยก็คือสจ ที่จังหวัดแพร่ก็ไม่แพ้ที่อื่นเหมือนกันนะครับคึกคักน่าดู ทั้งกองเชียร์ทั้ง ผู้สนับสนุนหลายฝ่าย นะครับ ทีนี้ประเด็นปัญหามันก็ไม่ไม่มีอะไรมากมายนะครับ แต่ ท่านผู้ชมที่บริโภคข่าวสารนี่ก็ต้อง ต้องดูด้วยชั่งใจด้วยพิจารณาด้วยนะครับ นักการเมืองผู้สมัคร ผมฟังหลายท่านให้สัมภาษณ์เมื่อวานนี้แล้วนะครับ ผมว่ามันกำลังจะเข้าสู่ยุค เดิมๆอีกแล้วนะ ยุคเดิมๆยุคอิทธิพลเนี่ย เพราะมันมีข่าวในเรื่องของการข่มขู่อะไรด้วยเนี่ย เออแล้วก็มีสื่อนำไปลงไปอะไรต่างๆนะครับ อันนี้อันนี้ค่อนข้างที่จะอันตรายเพราะยุคนี้ เป็นยุคใหม่นะครับ ยุคใหม่ ผู้สมัครก็หน้าใหม่คนใหม่ ขอให้ใหม่ๆนะครับสร้างสรรค์นะครับ การหาเสียงอะไรก็ขอให้ อยู่ในกรอบ เออไปให้ร้ายคนอื่นอะไรต่างๆนี่มันก็อย่างว่าเนาะ ผมถึงบอกแล้วว่าท่านผู้ชมต้อง พินิจพิจารณาเอาว่า ข่าวแต่ละข่าวเนื้อหาแต่ละเนื้อหาเนี่ย แล้วอยากจะเตือนผู้สมัครด้วย นะครับในเมื่อเป็น คนใหม่แนวใหม่ความคิดใหม่ อย่าย้อนอดีต นะครับ และระวัง การ สัมภาษณ์ของสื่อให้ด้วย ไม่เจาะปากถามแรงๆท่านก็พูดมาผมฟังดูแล้ว ไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นคนใหม่นะพูดตรงๆแหละครับ อ่า ทีนี้ประเด็นในเรื่องของ วันนี้ผมจะพูดในเรื่องประเด็นของที่เป็นข่าว ไม่ได้แก้ข่าวอะไรแหละครับเราต้องเอาความจริงมาพูดกันนะเนาะ เรื่องของการข่มขู่ที่นาพูน วังชิ้น นะครับ สำหรับเมื่อวานนี้ที่สมัครนายกนะครับผมจะเอานายกก่อนนะครับเพราะว่าน่าจะไม่มีละแต่สำหรับ สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดก็คือสจนี่น่าจะมีอยู่ นะครับเอาเป็นว่า วันที่หกวันสุดท้ายเราค่อยมาไล่เรียงกันว่ามีใครลงบ้างอตอนนี้ไปก็ติดตามชมกันทุกวันนะครับ ไม่แน่ครับบางวันก็อาจจะมีสองรอบสามรอบ เปิดไปเรื่อยๆ YouTube MAX TV นะครับเข้าไปชมกันได้ข่าวชาวบ้านนี่ นะครับ ข่าวที่นี่ตรงไปตรงมาครับไม่ได้เข้าข้างใครหรอกครับ เอาความจริงมาคุยมาพูดกันเพื่อที่จะให้พี่น้องได้พินิจพิจารณาเลือกเอาสิทธิของพี่น้องประชาชนนะครับ ว่าต้องการเลือกใคร เราไม่ว่าคนใหม่ไม่ว่าคนเก่านะครับแต่ขอให้หาเสียงกันแบบสร้างสรรค์ การใส่ร้ายป้ายสีมันผมบอกว่ามัน มันเป็นยุคเก่าไงเดี๋ยวนี้มันย้อนมายุคเก่า สำหรับนายกเบอร์หนึ่งเมื่อวานนี้นะครับ มันก็มีกระแสออกมาคุยกันอีกครับ เมื่อวานนี้สามท่านก็คือท่านอนุวัฒน์วงศ์วรรณท่านประสงค์ชุ่มเชยท่านสุภวัฒน์สุภศิรินะสจลี่นี่ จริงๆสจลี่คนหนุ่ม คนรุ่นใหม่นะครับ ผมก็ฝากสจลี่ด้วยด้วยความเป็นห่วงนะครับอย่าไปย้อนยุค เอาเดิมๆเข้ามาเนี่ยการให้สัมภาษณ์สื่อก็ควรระมัดระวังด้วยนะครับอันนี้เตือนกันนะครับเตือนกันไว้เพราะความเป็นห่วงไม่ใช่อะไรหรอกครับเราก็คนแพร่เหมือนกันทั้งนั้น จริงๆผู้สมัครเขาเนี่ยจับมือกันหมดดูเมื่อวานนี้แล้วนะครับ แต่ลิ้วล้อเนี่ยเอาลิ้วล้อดีกว่าผู้สนับสนุนนี่มันจะฆ่ากันนะครับ มันจะฆ่ากันตายทั้งๆที่ผู้สมัครบางทีก็ไม่รู้เรื่องเลยนะ เออ คุณรักใครชอบใคร ก็อย่าไปใส่ไฟคนนั้นใส่ไฟคนนี้ไปว่าคนนั้นด่าคนนี้โดยเฉพาะสื่อผมก็เตือนด้วยในฐานะที่ผมก็สื่ออาวุโสเหมือนกันนะครับทำข่าวมาก็หลายสนาม นะครับยุแยงตะแคงรั่วมันอยู่ที่สื่อหมดนะครับนะไม่จ่อปากก็ถามแรงๆให้เขาตอบ อันนี้อันตรายครับสื่อแบบนี้อันตรายครับไม่ได้สร้างสรรค์สังคมหรอก นะ อ่า ท่านที่สองก็คือคุณประสงค์ชุ่มเชยแล้วก็คุณสุภวัฒน์สามท่าน มันก็แปลกอยู่อย่างหนึ่งว่าเมื่อวานนี้ไม่ได้จับฉลากทั้งสามคนนะครับ คุณสุภวัฒน์เขาไม่จับจะให้ นายก ท่านอนุวัฒน์กับ ท่านประสงค์เป็นเป็นคนจับท่านประสงค์ท่านก็จับก่อนก็ได้เบอร์สองก็ปรากฏว่า คุณสุภวัฒน์เขาไม่เอาหรอกครับ ท่านอนุวัฒน์ก็ได้เบอร์หนึ่งไป นะ ทีนี้ สรุปก็คือเบอร์สาม มีนัยยะอะไรหรือเปล่าครับที่ต้องการเบอร์สาม ประเด็นนี้ก็มันก็มีอีกประเด็นหนึ่งเรามาคุยคุยกันหลายประเด็นนะครับ ทำไมต้องอยากได้เบอร์สาม ทีนี้กระแสมันมาอย่างนี้ เพราะว่าทุกเขตเขาก็อยากที่เขาลงเขาอยากได้เบอร์สามให้หมด แต่ถ้าได้เบอร์สามก็มีการวางแผนกันนะ ก็ต้องจ้างคนมาลงเนี่ยสมมติว่าเขตหนึ่งมันมีสองคนน่ะมันจะว่าเบอร์สามเป็นไปไม่ได้ อ่า แล้วก็ เขตวังชิ้น เขาก็ลงสองคน ก็ปรากฏว่าไม่จับฉลากเหมือนกัน ก็ให้ ให้คู่ต่อสู้ลงไปได้เบอร์หนึ่งตัวเองก็จะรออยู่ว่าใครจะมาสมัครอีกไหมจะเอาเบอร์สามจะเอาเบอร์สามอย่างเดียวให้ตรงกัน ถ้าจะเอาตรงกันอย่างนี้เราก็ต้องไปจ้างคนมาลง ผิดกฎหมายเลยนะครับ อย่าลืมนะครับกฎหมายกกต สมัยนี้มันแรงนะครับยาแรงนะ เอออย่าอย่าไปยิเออไปลิเล่นนะครับ ตรงไปตรงมาดีกว่านะครับเออใครจะไปจ้างมาผู้สมัครมาลงเนี่ยโดนแน่นะครับ โดนแน่นอน อ่า ทีนี้ ผู้สมัครนายกก็คือเบอร์หนึ่งท่านอนุวัฒน์เบอร์สองก็คือท่านประสงค์ชุ่มเชยและเบอร์สามคือ สุภวัฒน์สุภสิริ นะ อ่าทีนี้เรื่องของกองเชียร์ก็เยอะแยะแหละครับเมื่อวานนี้ดูตามภาพนะครับ มากันหลายคนมากันหลายกลุ่ม นี่เชียร์กันไปรักใครชอบใครนะครับ ทางด้านของท่านอนุวัฒน์นี่ก็ กองเชียร์มาจากหลายที่ส่วนใหญ่ก็มาให้กำลังใจสนับสนุน ด้านสุภวัฒน์ ก็มีนะครับท่านประสงค์ชุ่มเชย สร้างสรรค์ครับสวยงาม อ่ะ อ่ะทีนี้อย่างที่ผมเปิดประเด็นไว้ในเรื่องของการนำเสนอข่าว ที่ เขต สองนะครับ ก็คือบ้านนาพูน อำเภอวังชิ้น มีข่าว ลงมาในทางสื่อนะครับว่ามีการข่มขู่ฆ่าล้างโคตรล้างครัวกันเลย นะครับ ทีนี้ประเด็นมันมันน่าสงสัยอยู่ตรงที่ว่าในเมื่อเขาข่มขู่ท่านไปแจ้งความเนี่ย ไปแจ้งความว่า อย่าไปลงนะ ถ้าไม่งั้นจะฆ่ายกครัวอันนี้มัน มันข่มขู่จะฆ่าอันนี้ก็แจ้งความเอาผิดเลยเด็ครับแต่พอไปแจ้งความไม่เอาผิด แจ้งไว้เป็นหลักฐาน ตามเนื้อหาของข่าวเนี่ยเมื่อวานนี้ดูข่าวเนี่ยมันมันก็ ทิ้งท้ายไว้เลยครับว่าไม่มีความคืบหน้า นะ อันนี้แหละครับในเรื่องนี้มันจะต้องพินิจพิจารณาสำหรับท่านผู้ชมที่บริโภคข่าวสาร อันนี้ก็ไม่ได้เอามาแก้นะครับแต่อยากให้รู้ความจริงว่า เราก็ต้องไปถามที่พนักงานสอบสวนที่ตำรวจ เรื่องนี้ต้องเป็นเรื่องคดีความไงครับ อ่ะแล้วก็ไปไล่ถามชาวบ้านว่ามันเรื่องราวมันเป็นยังไง ทีนี้ผมมีเอกสารนะครับคำชี้แจงของทาง ตำรวจเขานะครับ ก็จะเอามาเล่าให้ฟังแหละครับใครจะข่มขู่ใครใครจะฆ่าจะแกล้งกันก็ว่ากันไป นะครับ ยุคนี้มันจะย้อนไปยุคเดิมๆสามสี่ ห้าสิบปีเก่าก็ให้มันรู้ไปนะครับ พี่น้องประชาชนก็ต้องสกัดด้วยถ้าเรื่องแบบนี้นะครับ สื่อ ถือไม้ไปจ่อปากไว้ยังว่าพูดแบบสะใจเราเข้าข้างคนนี้เราก็พูดแบบสะใจไม่ใช่อันตรายนะครับอันตรายนะครับ ที่นาพูนครับ ตอนแรกก็มีว่าพี่ที่ผู้สมัครนะครับที่เขาไปแจ้งความบอกว่ามี เป็นอดีตผู้ใหญ่บ้าน เข้าไปข่มขู่ เข้าไปข่มขู่ ให้ถอนตัว ถ้าไม่งั้นจะฆ่าล้างครัวล้างโคตร นะ ทีนี้มันก็มีหนังสือชี้แจงมานะครับว่า จากกรณีที่มีเป็นข่าวขึ้นมาเนี่ยเออ ขึ้นมาทางตำรวจนาพูนก็บอกว่า ก็ได้รับแจ้ง จากชายคนหนึ่งแล้วครับ ผมไม่อยากเอ่ยชื่อนะครับ เข้ามาแจ้งความก็บอกว่ามีอดีตผู้ใหญ่บ้านคนหนึ่ง เข้าไปข่มขู่ในงานกฐิน ว่าให้ถอนตัว เอ่อถ้าไม่งั้น จะฆ่า ยกครัว แล้วก็ไปขู่คุณแม่ของว่าที่ผู้สมัครคนนั้นอีกนะครับว่า เอ่อให้ลูกชายถอนตัว อ่าก็เลยไปแจ้งความแต่การแจ้งความนี้ทางพนักงานสอบสวนเขายืนยันมาว่าทางผู้แจ้งเขาไม่ได้ไม่ได้มาแจ้งความเอาผิดอะไรเพียงแต่ไว้เป็นหลักฐาน ว่า ต่อไปถ้าเกิดเหตุอะไรกับตัวเองเนี่ยก็จะต้องถือว่าอดีตผู้ใหญ่บ้านคนนี้เป็นคนทำนะ ทีนี้ทางพนักงานสอบสวนโดย สารวัตรใหญ่นะ เออตรงนั้นเขาเรียกสารวัตรใหญ่เนาะพันตำรวจโทนิรันดร์อินผูกเนี่ย ทราบข่าวก็ให้ ชุดสืบสวนเนี่ยลงพื้นที่ไปถามดูข้อเท็จจริงขนาดไหนมีข่มขู่กันจริงไหม เขาก็ไปนะครับไปตามหาตาม ที่ต่างๆ ก็ไปพบอดีตผู้ใหญ่บ้านเนี่ยนะครับ ทีนี้คำให้การของอดีตผู้ใหญ่บ้านนะครับเขาว่าอย่างนี้นะครับเบื้องต้น ตำรวจเนี่ยไปที่บ้าน ว่าที่ผู้สมัครก่อนไม่พบนะครับ ก็บ้านสภาพไม้ชั้นเดียวสภาพค่อนข้างเก่า แล้วก็ไปที่บ้านอดีตผู้ใหญ่บ้านนะครับนี่อดีตผู้ใหญ่บ้าน เพิ่งครบเกษียณไปเมื่อมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี่เองนะครับ เขาก็ให้การกับตำรวจว่า ไม่ได้ข่มขู่ เคยไปเตือนแม่ของนายเนี่ยนะครับของว่าที่ผู้สมัครนี่แล้วในประเด็นที่ ลูกชาย เคยเป็นลูกบ้านของตนเองแล้วก็เคยเป็นลูกจ้างรับจ้าง กับอดีตผู้ใหญ่บ้านนี่มาก่อนเขาเข้าไปเตือนว่า เราต้องช่วยเหลือตัวเองให้รอดก่อน ถ้าสมัครสจไม่มีเงินทุนไม่มีศักยภาพจะไปสู้สจเดิมได้อย่างไร อ่ะอันนี้คำให้การของทางอดีตผู้ใหญ่บ้านนะครับ แล้วหมู่บ้านเราจะไปร้องของงบประมาณต่างๆมาช่วยเหลือในชุมชนได้อย่างไร การจะไปสมัคร จะส่งผลให้คนในหมู่บ้านเดือดร้อนมากกว่าอ่าอันนี้อดีตผู้ใหญ่บ้านเขาบอก ไม่คิดว่าจะมีการแจ้งความลักษณะนี้ เขาก็บอกเขายืนยันว่าเขาไม่ได้ข่มขู่ เพียงก็ถือว่าคงน่าจะถือว่าเป็นลูกเป็นหลานอะไรเนี่ยเนาะไปคุยเนี่ยลักษณะชาวบ้านนะเนาะ เฮ้ยมึงอย่าไปสมัครกันนะมึงเอาตัวมึงรอดก่อนไอ้เนี่ยลักษณะนี้หรือเปล่าไม่รู้นะแต่เขาให้การกับตำรวจแบบนี้ สรุปก็คือ วันนี้ก็มีข่าวออกมาอีกในเรื่องประเด็นที่ว่าเนี่ยก็คือ ผู้สมัครนายกท่านหนึ่งก็ให้สัมภาษณ์ไปอีก ไม่หวั่นไหวต่อสู้อะไรต่างๆเนี่ยนะครับ เพราะว่า สื่อเขาก็ไปถามอีกไปเจาะอีกประเด็นนี้นะครับเอาไม่เป็นไรอันนี้เป็นเรื่องของสื่อที่นำเสนอแต่การพิจารณาเนื้อหานี่ จะอยู่ที่พี่น้องประชาชนนะครับในเขตนี้ก็มี สองสองคนลงสมัครนะครับ ลงสมัครในเขตนี้แต่ทีนี้ความเสียหายถ้าเกิดเป็นลักษณะนี้ถ้าข่าวมันคลุมเครืออยู่เนี่ยผู้เสียหายก็คือผู้สมัครคู่แข่ง อ่า แล้วท่านคิดไหมว่าถ้าผู้สมัครคู่แข่งเขาเสียหาย ก็คิดว่าคะแนนก็คงจะมาเข้าตัวเองหมด อ้าวก็ว่ากันไปนะครับอันนี้ มันเป็นแผนงานหรือเปล่าเป็นอะไรหรือเปล่าเราก็ไม่รู้เนาะเออแต่การข่มขู่เป็นอย่างนี้ครับตามเนื้อหานี่เป็นบันทึกของเจ้าหน้าที่ตำรวจพนักงานสอบสวนเขารับแจ้งว่าจริงอ่ะ เขามาแจ้งแบบนี้จริง อ่าเขาก็ให้สัมภาษณ์จริงว่าถูกข่มขู่อย่างนั้นอย่างนี้แต่ประเด็นเนื้อหาลึกๆข้างในเราไม่ได้มาคุยกันวันนี้เรามาคุยกันละผู้ที่ข่มขู่เนี่ยก็คือเป็นอดีตผู้ใหญ่บ้าน นะครับ อันนี้ไม่ใช่ผู้สมัคร แล้วไม่ใช่ คนของผู้สมัครใดๆทั้งสิ้นผมถามแล้วนะครับไปสอบถามมาแล้ว เราก็ตามกันไปครับเดี๋ยวอาจจะมีประเด็นอะไรดีๆใหม่ๆอาจจะแรงกว่าเดิมหรืออาจจะฆ่ากันเต็มเมืองแพร่อาจจะฆ่ากันกายกองกันตายก็ไม่รู้เนาะ <laughs> เออนี่เรื่องของการเมืองท้องถิ่น